มื้อนี้แม่ไอด้าสิพามารีวิวขนมพี่น้อง ขนมของฝากจากลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าเพิ่นให้มาพี่น้อง เป็นขนมจากตุรกี แซ่บแซ่บ หอมหวานพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่แม่ไอด้าได้กิน แต่แม่ไอด้าบ่ฮู้ว่ามันชื่ออีหยังเนาะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็บอกแม่ไอด้าแหน่เด้อจ้า แซ่บหลายอีหลีพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่ไอด้าสิพามากินขนม แซ่บแซ่บ จักว่าเขาเอิ้นขนมอีหยังพี่น้อง มาจากตุรกี นี่ คือขนมกระยาสารทบ้านเฮาบ่พี่น้อง คือจั่งใด แม่ไอด้าก็บ่ฮู้ พี่น้อง อื้อหือ สีขาวน้องไอด้ากินได้เบิดแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าสีขาวแซ่บที่สุดพี่น้อง มันจะเป็นหนึบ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 เลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง พอละพี่น้องแม่ดากินเบิด2ชิ้น มันหวานแต่ว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้องหอมหอมแบบรสชาติกลมกล่อม เหมือนกับฝอยทองมาโรยหน้าพี่น้องกรอบนอกนุ่มใน หนึบหนึบเลย อัดด้วยถั่วเขาจะเอาถั่วเป็นใสเนาะแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่มึงแม่ดาสิแกะให้เบิ่งพี่น้องมันเป็นตาแซ่บคักอีหลีเดะ แต่บ่ฮู้ว่าจักว่ามันขนมหยังแม่ดาก็สิเอิ้นขนมกระยาสารทนั่นแหล้วพี่น้องพู้นน่ะ แต่มันแซ่บแฮงพี่น้อง น้องไอดาก็อยากกิน <laughs> น้องไอดาก็อยากรีวิวนำพี่น้อง ให้ไอดากินด้วยว่าซั่น นี่จงไว้อันนี้ก็สิไว้ให้น้องไอดากิน แซ่บพี่น้องแซ่บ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 หลาย
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะกินนะ
สวัสดีครับทำยังไงเลยคะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะกินนะ
กินอะไรคะ อร่อยมากเลยใช่ไหม
ช่วงยังไงนะ
เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงคะ
เป็นดีครับ
อร่อย อร่อย
อร่อยครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อร่อยครับ
แซ่บแซ่บพี่น้องข้างในเหนียวหนึบหนึบแบบเหมือนอีหยังเขาเอิ้น แต่ว่าแซ่บแฮง จักว่าขนมอีหยังแม่ดาก็เอิ้นบ่เป็นเนาะลูกค้าของพ่อไอดาเพิ่นเอามาฝากพี่น้องจากตุรกีใช่ไหมลูก ขนมจากตุรกีผู้ใดเคยกินกะ สิฮู้อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่ไอดาบ่ฮู้จักแต่ว่าแซ่บแซ่บ
เป็นไหม
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ใช่
เห็นพ่อไอดาว่าแพงแพงว่าซั่นว่า เนี่ยมันเคยกินครั้งแรกพี่น้องไอดาก็เคยกินครั้งแรกคือกัน สีขาวอร่อยที่สุดใช่ไหมคะ
อือฮึ